ในกรณีที่เครื่องใช้ไฟฟ้ายังมีไฟรั่วในปริมาณน้อยๆ ไม่ว่าจะใช้สายดินในระบบ TN-C-S หรือสายดินในระบบ TT กระแสไฟรั่วจากเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังสามารถไหลกลับไปหาแหล่งกำเนิดของมันได้เท่ากันนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทดสอบให้ดูระหว่างสายดินในระบบ TN-C-S กับระบบ TT เพื่อดูว่ากระแสไฟรั่วของตู้เย็นเครื่องนี้ มันสามารถไหลกลับไปหาแหล่งกำเนิดของมันได้เท่ากันหรือเปล่า ระบบ TT ผมยึดกับพื้นปูนแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมีค่าความต้านทานสูงมาก เดี๋ยวมาดูกันว่า ระหว่างสายดินในระบบ TT กับสายดินในระบบ TNCS เนี่ย กระแสไฟรั่วของตู้เย็นเครื่องนี้ มันจะไหลได้เท่ากันหรือเปล่า ก่อนอื่นเดี๋ยวมาวัดแรงดันที่โครงโลหะของตู้เย็นก่อนนะครับ ตู้เย็นเครื่องนี้ไม่ได้ต่อสายดินนะครับ เพราะว่าปลั๊กของมันไม่มีขาของสายดิน ปลั๊กของมันมีแค่สองขา สายวัดเส้นสีแดงผมคีบกับจุดต่อสายกราวของตู้เย็นนะครับ แล้วก็เอาไปคีบกับสายวัดของมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอล ย่านวัดอยู่ที่ย่านวัดแรงดันไฟ เอ ซี นะครับ สายวัดเส้นสีดำผมก็จะไปคีบกับสายดินที่พ่วงออกมาจากปลั๊กพ่วงนะครับ วัดแรงดันที่โครงโลหะของตู้เย็นได้ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โวลต์นะครับ เดี๋ยวมาวัดกระแสกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นสายดินในระบบ TNCS นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนย่านวัดเป็นย่านวัดกระแสไฟ เอ ซี ก่อนนะครับ สายสีแดงคีบเหมือนเดิมนะครับ สายสีดำก็คีบเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบกระแสไฟรั่ว กระแสไฟรั่วที่ทดสอบได้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ไมโครแอมป์นะครับ ตัวเลขก็จะไม่ค่อยนิ่งเพราะว่าแรงดันมันสวิง กระแสไฟรั่วก็จะมีการสวิงตามไปด้วย เดี๋ยวผมจะย้ายสายเส้นสีดำไปคีบที่ สายดินในระบบ TT นะครับ สายดินในระบบ TT นี่ผมต่อกับพื้นปูนเลยนะครับ เพื่อให้มันเห็นความแตกต่างชัดเจน เพราะว่าสายดินถ้าเอาไปยึดกับพื้นปูนแบบนี้จะมีค่าความต้านทานสูงมาก ดูนะครับ เห็นไหมครับ กระแสไฟรั่วของตู้เย็นสามารถไหลผ่านสายดินในระบบ TT ได้เท่ากับสายดินในระบบ TNCS เลยครับ เพราะว่ากระแสไฟรั่วมันยังต่ำอยู่ ความสามารถในการรองรับกระแสของสายดินในระบบ TT มันยังสามารถรองรับได้อยู่ กระแสไฟรั่วจึงไหลกลับไปหาแหล่งกำเนิดของมันได้เท่ากับสายดินในระบบ TNCS เลยครับ แต่มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเมื่อเกิดการลัดวงจรลงดินน่ะ สายดินในระบบ TT เนี่ยมันจะมีแรงดันตกค่อมสูงมาก เพราะว่ามันมีค่าความต้านทานสูง เดี๋ยวผมจะทำการลัดวงจรลงดินให้ดูนะครับ ผมจะลัดวงจรลงดินที่สายดินในระบบ TT ให้ดูนะครับ ว่าจะมีแรงดันตกค่อมอยู่สักประมาณกี่โวลต์ สายวัดเส้นสีแดงของมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะ ผมจะจิ้มที่ รูของสาย L ของปลั๊กพ่วงเลยนะครับ อันนี้เป็น L นะครับ น่าจะเห็นแสงไฟเนาะ จะลัดวงจรลงดินให้ดูเลยนะครับ สายส่วนสายเส้นสีดำเนี่ย หนีบอยู่กับสายดินในระบบ TT ที่ต่ออยู่กับพื้นปูนนะครับ เป็นการลัดวงจรลงดินโดยตรงเลยนะครับ ดูกระแสลัดวงจรลงดินครับ แค่หกสิบ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง เห็นไหมครับ เพราะว่าค่าความต้านทานมันสูงมาก เพราะเอาไปยึดกับพื้นปูน เดี๋ยวที่นี้ผมจะวัดแรงดันตกคร่อมที่สายดินให้ดูนะครับ ว่ามันมีความอันตรายขนาดไหน ผมจะใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ในการวัดแรงดัน ของสายดินในระบบ TT ให้ดูนะครับ ตั้งย่านวัดแรงดันไฟ เอ ซี นะครับ ที่ย่านวัด สองร้อยห้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ สายวัดเส้นสีดำของมัลติมิเตอร์แบบเข็ม ผมจะจิ้มที่ รูของ neutral ของปลั๊กพ่วงนะครับ ส่วนสายวัดเส้นสีแดง ของมัลติมิเตอร์แบบเข็ม ผมจะไปจิ้มที่สายดินในระบบ TT ที่ยึดอยู่กับพื้นปูนนะครับ โอเค มาดูแรงดันที่วัดได้ครับ เห็นไหมครับ แรงดันที่วัดได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย ประมาณ สองร้อยสามสิบสี่ สามสิบห้า โวลต์ เต็มพิกัดเลยครับ เห็นหรือยังครับว่าแรงดันตกคร่อมที่สายดินในระบบ TT สองร้อยสามสิบ กว่าโวลต์เลย เต็มพิกัดเลยครับ นี่คือความอันตรายของสายดินในระบบ TT ที่มีค่าความต้านทานสูง ถึงแม้ในตอนที่มีกระแสรั่วไหลต่ำๆ กระแสรั่วไหลยังสามารถไหลผ่านสายดินในระบบ TT ได้เท่ากับระบบ TNC-S แต่พอเกิดการลัดวงจรลงดิน แรงดันตกคร่อมที่สายดินในระบบ TT สูงเท่ากับแหล่งจ่ายเลยเห็นไหมครับ โอเคนะครับ